นักแสดงที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์ศรีอโยธยาล้วนแล้วแต่ต้องผ่านการออดิชั่นและพิจารณาความเหมาะสมจากสายตาหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ฮัท จิรวิชญ์พงษ์ไพจิตรผู้รับบทเจ้าฟ้าสุทัศน์ขัตติยราชกุมารก็เช่นกันเจ้าตัวยอมรับว่าการได้รับบทเจ้าฟ้าสุทัศน์ที่มีพระองค์จริงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ
ถ้าตามความจริงแล้วเนี่ย บทที่เรารับก็คือมีพระองค์จริงนะครับเจ้าฟ้าสุทัศน์เนี่ยเป็นพระราชโอรสของ พระเจ้าเอกทัตซึ่งจริงๆแล้วก็คือความจริงแล้วก็ต้องเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปจริงๆแล้ว พระองค์จริงนี่ก็คงยังเด็กอยู่นะครับแต่เรื่องนี้หม่อมได้มาปรับให้หนุ่มขึ้นแล้วก็แสดงให้เห็นความสำคัญของเจ้าฟ้าสุทัศน์ก่อนอื่นก็ต้องศึกษาประวัติของท่านก่อนมีการซ้อมมีการเข้าคลาสเรียน acting กับหม่อม เพื่อให้ร่างกายกับจิตใจของเราสมดุลออดิชั่นก็คือตอนแรกก็มาอ่านบทก่อนดูว่าเหมาะสมไหมจนสุดท้ายก็ได้รับเลือกมาเล่นเรื่องนี้ดีใจและตื่นเต้นมากมีการไหว้ทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ในการถ่ายทำก็ต้องไหว้ตลอด
เมื่อผ่านการออดิชั่นแล้วนะครับ เรื่องนี้ฮัทก็ยังต้องฝึกเรียนเพิ่มไม่ว่าจะเป็นรำดาบ ฟันดาบ ยิงธนูขี่ม้าทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาครับ
ยิงเลย เรียนเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นการฟันดาบ แบบกรุงศรีอยุธยานะครับก็ได้ไปเรียนกับครูจากกรมศิลป์ แล้วก็ มีการ รำดาบเริ่มต้นเลยคือต้องสอนไหว้ครูก่อนจริงๆตอนแรกเป็นดาบไม้ก่อนนะครับในการที่ไล่ฟันเป็นเขาเรียกว่าลูกไม้ลูกไม้หนึ่งสองสามเนี่ย พอเราคล่องแล้วเราถึงมารำดาบได้เพราะถ้ารำดาบก็จะอยู่ในท่าที่เรียนเบสิกเนี่ยครับเราถึงใช้ค่อยใช้ดาบจริงก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นหนักขึ้นแล้วก็ มีการควงแล้วก็ต้องไม่ให้พลาดถ้าพลาดก็อาจจะได้แผลฉากที่ฟันดาบก็ใช้ดาบจริงเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีพื้นฐานไม่งั้นจะเกิดอันตรายต่อคู่ต่อสู้ของเรา หรือนักแสดงที่มาแสดงกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการฟันแบบ safe แต่ให้เหมือนจริง บางทีฟันฟันไปก็เอ้ยมีประกายไฟก็มีมียิงธนูอีกเราก็เหมือนเคยไปเรียนยิงธนูแล้วก็มายิงก็เออให้มันดูว่าแบบเราทำได้นะขี่ม้าก็ต้องมาเรียนที่กรมทหาร แต่ยังไม่ได้ขี่แบบเก่งขนาดนั้นนะก็เอาแค่ ให้แบบว่าไม่เกรงแล้วเข้าฉากดูสง่า